เพียงได้คุยเพียงได้สบสายตาวันเวลาจะผ่านหายไป อยากให้ได้เคลื่อนที่เมื่อฉันพบเธอชอบแค่เธอจะไม่เบลอจากใจ เก็บความรู้สึกไว้สักวันก็คงได้บอกรักเธอ no no ใช่ใช่ alright
อ้าว เอาแล้ว โดนซะแล้ว เอ้ยเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะฮะ กำลังไปซื้อไมค์ใหม่ให้อยู่ฮะ นี่ลองใหม่หรือว่าเรียกไก่ฮะ โอ้โห อันนู้นฮะ
ฮัลโหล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  เต้นมากไม่ได้ด้วย ก็ยังกันพูดเอาไว้ว่าที่ไม่เราก็ไม่ต้องพูดมาก็ได้แต่จดบันทึกในใจว่ารักแค่ไหนต้องเก็บ
อ่าไปดีๆนะ ไม่ใช่ เขาเรียกผู้โดยสารในบ้า
ไม่รู้อ่ะ เช่นวันวันแน่นอนเลย
เออ
เออ
โอ้โห
อะไรนะ
ไปแล้ว
อะไรนะ
มอไซค์ไปแล้ว
มอไซค์ไปแล้วด้วยอันนี้ผมโทรเรียกมาเองเมื่อกี้ตอนจังหวะไม่ดับนะครับ ใช่นี่เสื้อคนละตัวเมื่อวานตัวสีน้ำตาลครับผมก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับเปลี่ยนเป็นสีดำจริงๆก็คือตัวเดิมเลยแล้วเอาเมจิกขีดเอา
ไอ้บ้าใช่
เอาเมจิกขีดขั้นเอา แล้วก็เสื้อกั๊กกางเกงเราซักเรียบร้อยครับนะครับ คุณครับนี่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับคุณยังซักผ้ากันเป็นวันเหรอครับเนี่ย ที่บ้านผมซักแค่ครึ่งชั่วโมงก็แห้งแล้วนะครับ
นี่เป็นไงล่ะ
แห้งแล้วพร้อมใส่เลยนะพร้อมใส่เลยพร้อมใส่เลย